โชคเก้าชั้น ไม้มงคลที่แนะนำให้ปลูก โชคเก้าชั้นเป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่ง ที่ว่ากันว่าคนที่ปลูกจะมีโชคถึง9ชั้นด้วยกัน ใครที่ยังไม่มีต้นโชคเก้าชั้น อย่าลืมไปหามาปลูกกันนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ไทยพันไม้ สำหรับท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาชมในครั้งแรก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe Channel ไทยพันไม้ด้วยนะครับ ส่วนท่านผู้ชมที่เคยดูกันหลายๆ ครั้งแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราก็มาดูวิธีการปลูกต้นโชคเก้าชั้นกันนะครับ สวนเราก็ใช้กาบมะพร้าวสับนะครับ ในการปลูกต้นโชคเก้าชั้น กาบมะพร้าวสับอันนี้เราต้องแช่น้ำอย่างน้อย 1 คืนนะครับ เพื่อที่ว่าตัวกาบมะพร้าวสับจะได้อุ้มน้ำแล้วก็จะได้ล้างสารแทนนินในกาบมะพร้าวสับออกไปนะฮะต้นไม้เราก็จะเจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่เลย เราไม่ใช้ดินนะครับ เราใช้กาบมะพร้าวสับ เพราะว่า 1 มันเบานะครับ 2 มันอุ้มน้ำและถ่ายเทน้ำได้ดีนะครับ ตัวนี้ มันก็ทำให้ต้นไม้เราเจริญเติบโตและสวยงาม แล้วก็ต้นโชคเก้าชั้นนี้ เป็นไม้มงคลจริงๆนะฮะปลูกแล้วก็จะมีโชคเข้ามาอย่างแน่นอน ใครที่ยังไม่มีอย่าลืมไปหามาปลูกกันนะครับ และก่อนจะจากกันก็อย่าลืมกดแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของท่านด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ